เอียดที่สุดนะครับ ตัดให้ละเอียดนะครับ แล้วบอกวิธีไปเรื่อยๆอาจารย์นนท์
มือเบอร์หนึ่งนี่ตัดตามแนวผม
อันนี้รองทรงสูงใช่ไหม
ลองทรงธรรมดานี่แหละแต่ว่ามันจะดูเหมือนสูงเพราะผมด้านบนเขายังไม่ยาวลงมา
อ๋อเป็นรองทรงกลางแหละว่ากันง่ายๆแค่กลางเนาะ
ใช่ครับ ข้างบนเขาห้ามยุ่งห้ามตัด
อ๋อ
นี่เบอร์หนึ่งลองทรงเบอร์หนึ่งเขา
ครับถ้ารองทรงสูงมันก็จะคล้ายๆแบบทรงผมแบบไอ้ผู้
ครับอันนี้วิธีตัดเอาเบอร์หนึ่งใส่แล้วก็ขยับอย่างนี้
แยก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 
ถ้าเราไม่แยกอ่ะผมมันจะหนี
ต้องแยกแยก
นี่วิธีการมีแค่นี้เองเทคนิคมันนั่น
ผมมันหนีเราได้เหมือนกัน
แล้วหัวก็ไม่เหมือนกันด้วยเป็นหลุมๆแล้วก็เอียงไว้นิดนึงแล้วก็ทำอย่างนี้
ครับ
นี่ฝั่งซ้ายก็ขึ้นอย่างนี้แหละดูซะนี่เบอร์หนึ่งแล้วนี่มันจะเลย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฝั่งซ้าย
เรียบร้อยแล้วครับทีนี้มาดูฝั่งขวา
ดูฝั่งขวามา
ไม่ชัดมาทางนี้นิดนึงดูไฟสายไฟให้ด้วย
ฝั่งขวา ครับ
นี่ฝั่งขวา
สายไฟยาวอยู่
ครับ
แยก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 แบบนี้นะครับผม
อย่างนี้อย่างนี้เนี่ย เอามือเรานี่แตะไว้แตะผมทั้งบนนี่ไม่ต้อง
ครับประมาณกี่เซนเนี่ยประมาณได้ไหม
ไปยุ่งครับ เรากะได้ว่าประมาณ2 เซน2 เซนครึ่ง
2 เซนครึ่ง
กะเอากะเอา
ถึง 3ไหมไม่ถึงใช่ไหม
ถ้าถึงมันจะสูงไป
อ๋อถ้าถึงสูงไป2 เซนครึ่งประมาณนี้เนาะ
ครับผม ครับกะเอาคันนี้เอา
ครับ ตาข้างหลังนี่ก็กลางหูเลยเนาะ
นั่น นี่ก็2 เซนเนื้อริมใบหูกลางหูนี่
2 เซนนะ
ประมาณนั้นห่าง ด้านบนไม่ต้องไปยุ่งของเขาผมหยิกหยักโศก
ครับยุ่งไม่ได้เลยเนาะ
ตัดยาก ไปยุ่งเป็นเรื่องมากเลย
ครับ
แล้วก็วัยรุ่นไม่ชอบด้วย
ครับวัยรุ่นจะโกรธแล้วก็จะไม่มาตัดกับอาจารย์อ้อนอีกทีนี้
ทีนี้มาดูด้านหลัง มาดูด้านหลังนี่เราเอากึ่งกลางไว้หูเลยเห็นไหมครับ
ครับ อ่ะกึ่งกลางเลยเนาะ แยกแยกเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมถ้าไม่แยกมันจะผม
แต่ให้อยู่กึ่งกลาง
มันจะหลบถ้าไม่แยกเนี่ยผมมันจะหันหนีปัตเตอร์เลียนไปเห็นไหม
ผมเนี่ยมันหนีคนได้เนาะ
มันหนีปัตเตอร์เลียนหนีฟัน
อ๋อหนีปัตเตอร์เลียนไม่ได้หนีคนเนาะหนีปัตเตอร์เลียน
เอาครับ ถ้าหนีคนมันคงจะหนีไปอีกที่หนึ่ง
หนีไปคนละที่แต่งั้น
ครับอีกที่นั้นมันอยากไปแต่มันก็ไม่ไป
ครับ โอเค
ครับ
กึ่งกลางของหูนะครับ
ครับนี่ เบอร์หนึ่งนะ
ต้องเอามือกดไว้ที่หัวด้วยใช่ไหมครับนี่
ถ้า
กันเคลื่อนเรื่องไง
ไม่จับแล้วมันจะหัวกลวย
สุ่มแขกสุ่มอะไรไหมนี่
ไม่ซุ่มเราแตะไว้
ไม่สุ่มนะต้องขอโทษแขกไหมแบบนี้
เขาขอโทษทางใน
ขอโทษทางจิตใจเอาโอเคเลย
ทางใจ ทางจิตใจ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กระแทก
มีแบบนี้ด้วยใช่ไหมมีแบบนี้ด้วย
มี ครับ ขนาดลงทุนว่าจะเอามีดตอกมาเหลายังทำไม่ได้เลยทรงเนี้ย
ครับมีแบบนี้ด้วย
ครับ
เนี่ยในแบบก็ถ่ายเฟซแล้วก็จะลงเฟซแล้วนะ
นี่ ได้นี่ถ้าทำอย่างนี้
จัดไป อาจารย์อ้อนลง TikTok ด้วยนะครับอาจารย์อ้อน
TikTok นั่นเห็นไหมเราต้องหลบให้ทันไม่งั้นแหว่ง
อาจารย์อ้อนลง TikTok แล้วเล่น TikTok ครับทำปากจู
TikTok ทำปากจู
เอกลักษณ์อยู่ที่ปากนะครับอาจารย์อ้อนพูดมาก
แมว อยู่ที่ปากแมว
ครับปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตี
ครับ
อะไรจัตวา
ไม่ตะบอง
บอกจัตวา
ไม่ตะบองจัดระบาด เป็นบ้องเลยเนาะ
ครับเอาไงต่อทีเนี้ย
ดูนะ
ผีโต้มานะครับผีโต้มาเก็บขอบ
เก็บ ขอบตามแนวเดิมโดยถอดฟัน
เพราะว่างวดนี้เจอแต่ผมหยิกทั้งนั้นเลยถอดฟันออกเลยนะครับถอดฟันออกเบอร์นี่ถอดออกเลยแล้วมาเก็บ
ถอดฟันออก เอาหวีโต้มาเก็บขอบ
เวลาเก็บนี่ทำไงปัดยังไงเอาบอกลูกศิษย์ก็ได้
ตัดเข้าไปเอาเส้นที่สั้นเป็นแบบ
สั้นที่สุดใช่ไหม
ไอ้เส้นที่โผล่มาคือยาว
โผล่มาคือยาวเราก็เฉือนทิ้งไป
เพราะว่าไอ้เส้นที่สั้นน่ะคือเราขึ้นเบอร์หนึ่งไว้แล้ว
เราเฉือนทิ้งไปในสิ่งที่โผล่มาเนี่ย
เฉือนทิ้งไปไอ้สิ่งที่โผล่มาแล้วมันจะเท่ากัน
อันไหนโผล่แผลมมานี่จัดเลยนะ
จัดเลยครับ
จัดเลยถ้าเป็นคนโผล่ประตูมาก็ยิงโป้งเลย
ไม่ทำอย่างนั้นจับก่อนจับก่อนจับก่อนจับดู
ไม่ทำงั้นเลยใช่ไหม จับก่อนนะครับจับก่อน
ว่าเนื้อนิ่มไหม ถ้าเป็นเนื้อหุ่นยนต์ก็ไม่เอาหักออก
ผลักออกนะครับ เป็นอย่างนั้นนะ
หุ่นยนต์ แน่นอนรู้
รู้เรื่องรู้เรื่อง
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
ทีนี้ดูตรงนี้ว่าตั้งฟันขึ้น อันอย่างนี้
นี่แหละครับตรงนี้อาจจะยากนิดนึงตรงนี้
ตรงนี้ตั้งฟันขึ้นเอาเส้นที่โผล่ออกมานิดเดียว
โผล่แผลมมาจัดไป
จัดไป
จัดไปจัดไปหนึ่งดอก
แล้วเสร็จเอาตัวกรึบมา
นะตัวกึบ
ลงแล้วนะ
ครับ
ดูวิธีข้างๆเนี่ย
ครับ
ความช่องไฟของเราก็2 เซน2 เซน2 เซนครึ่ง2 เซน2 เซนไปจนรอบหัว
อ๋อไล่มาเลยไล่มาเลยเอาตัวกึบ
ทีนี้ ตัวกรึบมา
ตัวกึบ
วางฉากให้สวย เลยอย่างนี้
วางฉากเลยเนาะ
นี่คือฉากตัวนี้จะเอาเป็นตัวกระรูปไข่คือจะเอาเป็นถ้าเอาเป็นตัว L ก็ วางให้ฉากมัน
เด็กวัยรุ่นเขาจะชอบตัว L ใช่ไหมหรือยังไงผมไม่รู้นะ
ครับตัว L ตัว L
ถ้ารูปไข่เขาอาจจะไม่ชอบ
ถ้าผู้ใหญ่ชอบรูปไข่
อ๋อ
นี่ที่มาดูฝั่งซ้ายก่อน
ดูด้านนี้
ปึ๊บนี่โค้งตามหูเนี่ยสวยๆนี่วิธีโค้งก็ต้องดูหลุมดูบ่อดูเขาเรียกว่าเลี้ยงพวงมาลัยให้ได้
ครับ
นี่ดู
ดูบ่อดูหลุม
เลี้ยงพวงมาลัยไปกิ๊ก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 
ยังไงก็ต้องไปขุดบ่อดิอาจารย์
หัวเขาเป็น
อ๋อ
ไอ้บ่อที่ว่านั่นคือบ่อปลา
บ่อปลานั้นคนละบ่อคนละอย่าง
แต่ อีบ่อหนึ่งนั่นเป็นบ่อบ่เอา อีบ่อหนึ่งอ่ะบ่เอา
บ่อ ใช่บ่อเอาบ่อเอาบ่อ
อีบ่อหนึ่งอ่ะเอา บ่เอาเอาว่าท่านว่าฮะ
ใช้ตัวนี้เอาอย่าออกนอกเรื่องเยอะ
นั่นเห็นไหมโค้งสวยแล้วเห็นไหม ทีนี้มาดูฝั่งขวา
ดูฝั่งขวา จัดฝั่งขวาหน่อยทีนี้ ได้แล้วครับ
นี่เห็นไหมครับ ฝั่งขวาโค้งโค้งโค้งมานิดนึงเห็นไหมครับ
ครับ
โค้งแล้วก็โค้งตรงนี้เป็นตัว L เนี่ยก็ตั้งเหลี่ยม
ตัว L เลยเนาะตัว L
กึบอย่างนี้เห็นไหมฮะ ที่เส้นมันเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
นี่พอเส้นได้แล้วอย่างนี้
เอาสวย
แล้วก็โค้งมารับกัน พอโค้งมารับกันแล้วก็ขออนุญาตดูนิดนึง ตรงนี้จอนมันยังหนาอยู่เราก็ รีดให้มันแบนลงไปนิดนึง
เรารีดเลยรีดแบบนี้
ครับนี่
แล้วคนอื่นจะทำเลียนแบบได้ไหมรีดแบบนี้
ลองทำดู
มันยากนะตรงนี้ผมว่ายาก
ไม่ยากลองทำดู
รีดแบบนี้
แล้วก็โค้งมานิดนึง
ถ้าโค้งนี่อาจจะได้
แล้วก็เอานี่ผลักขึ้นไปแล้วตีเส้น
ตีเส้น ตีเส้น
ปึ๊บหัวเขาเป็นหลุมตรงนี้เอาออกไม่ได้
ตีเส้น ตีเส้น
ถ้าเราเอาหัวตรงนี้ออกหัวคนเราไม่เหมือนกันเราติ๊กออกนิดนึงได้
ครับหัวแต่ละคนไม่เหมือนกันเราหัวผมยังไม่เหมือนหัวผมก็เป็นบ่ออยู่หนึ่งบ่อ
ครับ ครับนี่เอาเป็นหลุมแล้วก็ตั้งฉากอย่างนี้แล้วก็ปัดตัวนี้ลงมาแล้วก็กึบอย่างนี้
ครับ ใช้เบอร์หนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่งเก็บจุดดำนี่นะดูนะ
เก็บซ้ำนะครับอันนี้มา
เพราะหัวเขาเป็นหลุมตรงนี้
ตรวจรอบสุดท้ายแล้วนะครับอาจารย์อ้อนต้องตรวจนะต้องมีการไล่ตรวจอีกให้
ครับตรวจรอบสุดท้ายครับ ครับนี่
สมบูรณ์แบบช่างที่ดีจะต้องตรวจทาน
ครับตรวจทานตรวจดู
งานที่ทำ
ก่อนส่งงาน
ก่อนส่งงาน
ครับ
เขาเรียกอะไรนะคนที่ตรวจงาน
คนที่ตรวจงานนี่เขาเรียกว่า
เขาเรียกอะไร ที่อาจารย์พูดบ่อยๆ
หน่วยตรวจสอบคุณภาพหน่วย DY หน่วย
หน่วยตรวจสอบคุณภาพ
DY หน่วยโปรเจกต์ฮะ
ไม่ใช่ปกติเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะ
เลย เขาเรียก DY ตรวจงาน
ตรวจงานเลยใช่ไหม
ครับ
จัดไปตามนั้นผมก็ลืมคุยกับอาจารย์อ้อนบ่อยจะลืมเลยภาษาบางภาษาก็ลืม
นานครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเนี่ย
ต่อยังไงต่อครับตรงนี้
ต่อคือเราแต่งปลายนิดหน่อยตรวจสอบตรวจทานแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย
ตรวจสอบ
ตอนนี้เสร็จแล้ว
QC
ครับ QC ตรวจสอบแล้วครับ
ตรวจสอบแล้วนะครับผมแล้วถามลูกค้ายังว่าผ่าน
ผ่านแล้วครับนี่ดูทรงที่ตัดเสร็จนะครับดูด้านหลังครับรีวิว
ผู้บ่าวทรงโจรอะไรอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมหล่อเหลา
ผู้บ่าวทรงโจรครับได้เลยครับ
หล่อเหลาเข้าท่า
รอเรา ครับนี่เสร็จแล้วครับนี่
เขาให้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วถามยัง
ถามดูให้กี่เปอร์เซ็นต์บอก
น้องให้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็ม10เลยครับ
เต็ม10เลยนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ด้านการงานและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี